คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้โฆษณาเชิญชวนให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็โอเคครับผม พบกับเราอีกเหมือนเดิมนะครับผม อ่า ดีเจนเกมนะครับผม อันนี้ก็ปีใหม่แล้วครับผม วันที่หนึ่งมกราคมสองพันยี่สิบห้า ก็ขอสวัสดีปีใหม่กันทุกคนเลยนะครับ มาครับวันนี้อียิปต์ครับผม พี จี ทุน สามพัน มาครับไม้แรกเบ็ดสิบบาท ได้มาสองบาท ขอบคุณครับ ปีใหม่นี้ พี จี จะใจดีกับเราไหม เอามาอย่างนี้ก็สวยครับ ขอสิบแถวสามเท่านั้น จะเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนอยู่ เจ เต็มหน้า สิบ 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 โอ้โห วายลงไปช่องหรือเปล่าเนี่ย เจ เปลี่ยนเค โอ้ ไปกากบาทเฉย มามามาขอแบบบึมบัมหน่อยได้อียิปต์เนี่ย ไม่ได้เล่นนานเลย เหตุผลที่ไม่เล่นนะครับ มันไม่ค่อยแตกครับ มันจ่ายไม่ค่อยดี มันไม่มีคูณเนี่ยทุกคน นอกจากเราจะเข้าฟรีสปินอะ โอ้โห สามตัว ทำกับพี่ได้ โอ้โห เฮ้ย ไม่ค่อยดีเลยเว้ย เค สวย เจ สอง โอ้โห ลูกตา จิ้มแม่งตาบอด ไปครับซื้อเลย ไม่เข้าสักที อ่า มีลุ้นไหมเนี่ย สี่ตัว สี่ตัว ขออีกสักตัวไป มา มา เออ มาอย่างนี้สิ ผมว่าผมอยากสุ่มอ่ะทุกคน อยากลุ้นดวงปีเนี้ย คิดหนักนะ อ่า ไปสุ่มดีกว่า ดวงปีนี้เราจะออกเลขที่เท่าไหร่ โอ้โหเหลือจะเชื่อ หก โอ้โห เกินไปเปล่าวะคูณหนึ่งไอ้เหี้ย เวนเอ้ย โอ้โห ดูสิทุกคน ถ้ามีคำหยาบหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ปีนี้จะต้องเป็นคนดีแล้วมั้งเนี่ย ฮะ โอ้โห เอ้ย เออ คูณอีก เออ บังน้อยเถอะวะแบบสิบบาท โอ้โห ร้อยสามสิบห้า ฮะหมดแล้วเหรอ โอ้โห ผมเหลือจะเชื่อทุกคน ร้อยห้าสิบเก้าบาท ไม่ซื้อละ ไม่น่าไปสุ่มเลย เลือกก็ดีอยู่แล้ว บักอันนี้ ไปครับ หมุนกันยาวๆ จาก สามพัน สู่ สองพัน เจสวย ขอคิวหนึ่งครับผม จังหวะนี้ไม่ลงครับ เอาสิบมา สิบหกบาท อยู่ไกลได้ละลูกพี่ ครับเบ็ดยี่สิบครับผม เป็นหวัดต้อนรับปีใหม่เลยเว้ย มาครับ สิบสอง เค นั่นแหละ เปลี่ยน Y ครับผม จังหวะนี้ อือหือ เต็มหน้า เก้าสิบแปด ขอเจนสอง ไม่ลงครับผม ลูกตาได้อยู่ ร้อยยี่สิบบาท เออ เจมาอย่างนี้ จังหวะสวย วีวายลง ยังไง เออ ได้ใช้อยู่ คิวหนึ่ง เออ มาอย่างนี้ สวยดีครับพี่ สิบ เอ้ย สลับวายช่องแรกได้บูว่ะ เคสาม โอ้โห ขอเค ขอเค ชิบหายละ โอ้โห ไปครับ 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 เอ๊ะ เล่นเกมไหนก็บอแตกเลยเว้ย โอ้โห เจ โย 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 โห ดูลายดิ เจ้าอะไรมันแตกก่อนวะ มือจะแตกเนี่ย เล่นอย่างนี้ เอ้ย ทุกคน มันล็อกยูทผมเปล่าวะ <laughs> อยากจะเชื่อ ดวงในปีนี้คุณยังไม่มา รอรีดวงในอีกครึ่งเดือน <laughs> มาเปลี่ยนมาอาจจะเฮ้ ขอเลขสิบ โอ้โห โอ้โห ปั่นกระท้อ ตั้งแต่ปีเก่ายันปีใหม่อะ โดนอะ สวย ร้อยยี่ เปลี่ยนอย่างนี้บ่อยๆนะพี่ โอ้โห คำเตือนนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ดูคลิปให้เพลิดเพลินนะครับผม ไม่แนะนำให้ทำตามนะ มา ร้อยสิบเก้าบาท เคด้วยสิบไม่ลงว่ะเฮ้ย เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ อู้ โอ้ ขอลายสวยๆแน่ ลูกพี่ หมดพันหนึ่งเลยเด้ เอ เอ้ย อุ้ยจ้ะ สวยร้อยแปดสิบ มามาหน่อยมาหน่อยลูกพี่ ถ้าเจ้าแตก ข่อยเสียเงินไปทำบุญเลยเด้ บุญเกมอื่นน่ะ <laughs> ไปไปเออ มาเปลี่ยนมาอย่างนี้ก็สวยดีครับ แตกขึ้นมาเดี๋ยว ข่อยสิไปปล่อยโคโคกระโดดเนี่ยแหละว่าโดดอะ <laughs> ไอ้ยะเคด้วยเอ้ย ขอสิบแน่โอ้โหแม่งไม่ได้หรอก scatter กันไว้ อุ้ยโอ้โหดูลาย สิบสามโอ้โห อุ้ย มันเขียวเด้มันเขียวเด้ มาแตกมาแตกเลยมาแตกจักเทือ อืออ่ะ โอ้ย คัดจมูกเลยทุกคน โอ้โหอะไรวะเนี่ย เจโอ้โหเอลงอยู่ได้อยู่ขอเจโอ้โหไม่เจด้วยขอเจหนึ่งเนี่ยช่องเดียวเด่นๆเนี่ย มาสิโอ้ย ปัดโท เล่นไม่ขึ้นอ่ะทุกคนมีแต่เสียเลยอะ แรกๆได้อยู่นะ หลังๆไม่เอาเลยอะ เอาเคยเปลี่ยนอยู่เว้ย เอาเหลือสักสองพันพอเนาะ เอาทุนไปเก็บไปเล่นเกมอื่นดีกว่าทุกคน เกมนี้เริ่มไม่หนุกแล้ว <laughs> ผมยังเชื่อมั่นใน พี จี อยู่นะครับ เจ็ดบาท อ้าว โอเคไหมครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย